เสน่ห์คำที่ดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังยิ่งกว่ามีดคม บางคนมีโดยธรรมชาติ บางคนต้องสร้างด้วยความเข้าใจ และบางคนมีมันในรูปแบบที่อันตรายที่สุด เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม แต่กลับฝังอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่เคยพบ เสน่ห์อันตรายไม่ใช่เรื่องของหน้าตา ไม่ใช่เสียงพูด หรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่มันคือพลังลึกลับบางอย่างในตัวคุณ ที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ แม้รู้ว่าอาจเจ็บปวด คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ มักไม่ใช่คนที่พยายามทำให้ใครชอบ แต่เป็นคนที่มีพลังในความนิ่ง เฉียบ และเข้มข้นจนยากจะละสายตา เชื่องถึง 1. พลังของความนิ่งที่เต็มไปด้วยความลึกลับ คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ เพราะมันทำให้รู้สึกเปลือยเปล่า แต่คนที่มีเสน่ห์อันตรายกลับอยู่กับความเงียบได้อย่างสง่างาม พวกเขาไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ความนิ่งของพวกเขาเหมือนแรงดึงดูดทางจิต ที่บังคับให้คนอื่นต้องอยากรู้ว่า ภายใต้ท่าทีสงบนี้ซ่อนอะไรอยู่ ความนิ่งนั้นคือสนามพลังที่ทำให้คนอยากเข้ามาใกล้ อยากเข้าใจ และยิ่งเข้าใกล้เท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนหลงเข้าไปในแรงดึงดูดที่หนีไม่พ้น เชื่องถึง 2. ความมั่นใจแบบไม่ต้องพูดออกมา คนที่มีเสน่ห์อันตราย มักจะมีความมั่นใจที่แผ่ออกมาโดยไม่ต้องอวด ไม่ต้องบอกใครว่าตัวเองเก่ง หรือมีอะไรเหนือกว่า เพราะพลังนั้นอยู่ในแววตา ท่าทาง และพลังในน้ำเสียงที่สงบแต่ชัดเจน เวลาพวกเขาเดินเข้ามาในห้อง ทุกสายตาจะเงียบลงโดยอัตโนมัติ มันไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง แต่มันคือพลังของการรู้ว่าตัวเองคือใคร ความมั่นใจที่มาจากการผ่านโลก ผ่านบาดแผล ผ่านความเจ็บ จนไม่กลัวอะไรอีกต่อไป และนั่นเองที่ทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ลึกลับแบบอันตราย ที่ทั้งดึงดูดและเกรงกลัวพร้อมกัน เชื่องถึง 3. พลังของความเย็นชาที่ไม่ใช่การแกล้งทำ เสน่ห์อันตรายบางอย่าง เกิดจากการไม่ยอมให้ใครเข้ามาควบคุมอารมณ์ของคุณได้ คนเหล่านี้ไม่ตอบสนองต่อดราม่า ไม่หวั่นไหวกับคำพูดลบ ไม่รีบแก้ตัวเมื่อถูกเข้าใจผิด เพราะพวกเขารู้ว่า ความเงียบและความเย็นชา คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการคุมสถานการณ์ การไม่ตอบโต้ คือการเลือกให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเหนือกว่า โดยไม่ต้องแสดงอะไรเลย ความเย็นชาในระดับนี้ไม่ใช่ความเฉยเมย แต่มันคือการคุมเกมด้วยจิตใจที่นิ่งสงบ เชื่องถึง 4. เสน่ห์จากรอยแผลเก่า ไม่มีอะไรน่าหลงใหลไปกว่าคนที่เคยแตกสลาย แต่กลับลุกขึ้นได้อย่างงดงาม คนที่ผ่านความเจ็บ ความพ่ายแพ้ ความสูญเสีย จนเข้าใจความหมายของความเข้มแข็งจากข้างใน จะมีพลังบางอย่างในสายตา พลังที่ทำให้คนอื่นรู้ว่า คุณไม่ใช่คนที่เล่นกับชีวิต เสน่ห์แบบนี้คือเสน่ห์ของคนที่เคยตายแล้วเกิดใหม่ในใจตัวเอง คนแบบนี้จะไม่กลัวความรัก ไม่กลัวความเจ็บ เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรทำลายเขาได้อีกแล้ว เชื่องถึง 5. ความดึงดูดจากความปริศนา คนที่มีเสน่ห์อันตราย มักไม่เปิดเผยทุกอย่างให้ใครรู้ เขาเลือกพูดแค่บางส่วน ทิ้งช่องว่างให้คนอยากค้นหาเพิ่ม ความปริศนาคือแรงดึงดูดทางจิตที่ทำงานโดยไม่ต้องพูดสักคำ เพราะมนุษย์ถูกดึงดูดโดยสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด พวกเขาไม่อธิบายตัวเอง แต่ทำให้คนอยากเข้าใจเอง และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่วันเลือนหาย เชื่องถึง 6. พลังของการอยู่คนเดียวอย่างมีศักดิ์ศรี คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่ดูมีพลังที่สุดในห้อง มักจะเป็นคนที่ไม่ต้องมีใครอยู่ข้างๆ เสน่ห์อันตรายของพวกเขาอยู่ตรงนี้ การอยู่ลำพังโดยไม่เหงา การไม่ต้องอ้อนขอความรักจากใคร การยืนหยัดด้วยตัวเองแบบมีรอยยิ้มเย็นๆที่บอกว่า ฉันโอเค แม้ไม่มีใครเข้าใจ การอยู่คนเดียวอย่างมีศักดิ์ศรี คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพทางจิตใจ และอิสรภาพคือสิ่งที่คนอื่นโหยหาอย่างที่สุด เชื่องถึง 7. เสน่ห์ของความนิ่งในพายุ คนทั่วไปเมื่ออยู่ในสถานการณ์กดดัน จะสั่น จะโวยวาย จะพูดเพื่อปกป้องตัวเอง แต่คนที่มีเสน่ห์อันตราย กลับนิ่งเหมือนหิน ท่ามกลางความวุ่นวาย ความนิ่งในพายุคือสิ่งที่สร้างออร่าความน่าเกรงขาม โดยไม่ต้องออกแรงเลย เพราะในขณะที่ทุกคนหลุดโฟกัส คนแบบนี้กลับจับจ้องและควบคุมพลังของตัวเองได้อย่างมั่นคง นั่นแหละคือเหตุผลที่พวกเขามักจะเป็นคนที่คนอื่นไว้วางใจ หรือไม่ก็หวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เชื่องถึง 8. การไม่พยายามให้ใครชอบ นี่คือหนึ่งในพลัง dark ที่ทรงพลังที่สุดคือ การไม่สนใจว่าจะมีใครรักหรือไม่รัก คนที่มีเสน่ห์อันตรายไม่ใช่คนเย็นชากับทุกสิ่ง แต่พวกเขาเข้าใจดีว่า คุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการได้รับการยอมรับ พวกเขาไม่ตามใคร ไม่แข่งกับใคร แต่เลือกยืนในพลังของตัวเองอย่างมั่นคง และยิ่งพวกเขาไม่แคร์ คนยิ่งอยากได้ใจ ยิ่งอยากเข้าใกล้ เพราะมนุษย์มักจะถูกดึงดูดโดยสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เชื่องถึง 9. ความจริงใจที่ไม่ต้องประดิษฐ์ เสน่ห์อันตรายไม่ใช่การเล่นเกม แต่คือการจริงจังโดยไม่ต้องอธิบาย คนที่มีพลังแบบนี้จะไม่เฟกไม่พยายามทำตัวดีเพื่อให้คนรัก แต่จะพูดตรง ยืนตรงในสิ่งที่เชื่อ และไม่กลัวถ้าจะต้องอยู่คนเดียวเพราะความจริงของตัวเอง นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา ความจริงใจกลายเป็นสิ่งที่หายาก และสิ่งที่หายากก็คือสิ่งที่มีค่าที่สุด เชื่องถึง สรุป เสน่ห์อันตรายคือพลังของความจริงในเงามืด คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ไม่ได้พยายามเป็นใคร แต่กลายเป็นพลังของตัวเองโดยธรรมชาติ เพราะเขาไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องอวด ไม่ต้องอธิบาย แต่ทุกการกระทำทุกสายตา ทุกจังหวะนิ่ง ๆ ของเขา กลับฝังลึกลงในความทรงจำของทุกคนที่ได้เจอ และเมื่อคุณเข้าใจและใช้พลังเหล่านี้อย่างมีสติ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีวันถูกมองข้าม เพราะคุณไม่ได้แค่ดึงดูดด้วยรูปลักษณ์ แต่คุณสะกดด้วยพลังของจิตวิญญาณที่แท้จริง เชื่องถึง เสน่ห์อันตรายไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่มันคือพลังในตัวคุณ ที่รอให้คุณยอมรับและใช้มันอย่างสง่างาม